กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้นะคะ สัปดาห์นี้รายการของเราชวนคุณผู้ชมไปร่วมอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมของชาวอาเซียน โดยเฉพาะหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้นะคะว่าชาวอาเซียนทั้งผองล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องกันค่ะ
ภารกิจหน้าที่ในการเก็บรักษาโบราณวัตถุต่างๆ อันเป็นทรัพย์ของแผ่นดินนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่อันสำคัญของกรมศิลปากรเช่นกัน นอกเหนือไปจากการสำรวจ ศึกษา ค้นคว้าวิจัย รวมไปถึงการอนุรักษ์ฟื้นฟู พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกาญจนาภิเษก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริถึงความแออัดของโบราณวัตถุ รวมทั้งศิลปวัตถุ ที่เก็บรักษาอยู่ที่คลังกลาง ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทำให้ไม่สามารถให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชนได้ กรมศิลปากรจึงมีนโยบายสนองพระราชดำริดังกล่าว ในการเป็นคลังโบราณวัตถุศิลปวัตถุแห่งชาติ และบทบาทในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ ที่ขยายจากส่วนกลางออกมา นั่นคือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์
จริงๆแล้วของในคลังเนี่ยมันก็คือของที่เหลือเก็บนะคะแล้วก็อยู่ในสภาพที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันไม่สมบูรณ์เลยนะคะที่สมบูรณ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ จะไปจัดแสดงให้ประชาชนได้เห็นได้ชัดในรูปที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติต่างๆด้วยความที่เราต้องการให้เป็นคลังเปิดนะคะคลังเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ในคลังรูปแบบใหม่เนี่ยเพื่อให้มันดูในสภาพที่อย่างน้อยสุดก็คือสามารถที่จะเรียนรู้รูปแบบของเขาได้ สามารถที่จะวิเคราะห์ เทคนิคหรือวัสดุในการทำได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการซ่อม อนุรักษ์ก่อนนะคะเป็นเบื้องต้นให้เขาอยู่ในสภาพที่ มันตื่นตาตื่นใจหรือว่าสภาพที่ดีหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ของเหล่านี้เนี่ยมันทำด้วยเนื่องในความเชื่อเนื่องในศาสนาฉะนั้นเนี่ยสภาพเขาต้องสมบูรณ์อาจจะไม่ได้ 100% นะคะก็ 70-80% แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะออกไปจัดแสดงเนี่ยเราก็จะอนุรักษ์อีกครั้งหนึ่ง
และนอกเหนือจากนั้น การเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชาติพันธุ์วิทยา ในฐานะของการเป็นศูนย์ข้อมูลเชิงวิชาการ ในแง่ของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถึงรากเหง้าในความเป็นมาที่มีความคล้ายคลึง เพื่อสร้างความเข้าใจต่อกัน ซึ่งไม่เฉพาะแต่เพียงเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ แต่รวมไปถึงประชาชนทุกคน
จุดประสงค์หลักเลยของการขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ทางด้านชาติพันธุ์ เพราะว่ามันเป็นขยาย เนื้อหาของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติต่างๆด้วยให้ครอบคลุมในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ความเชื้อชาติกลุ่มชนต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้มีเป็นเรื่องไปราวที่ชัดเจนนะคะฉะนั้นเนี่ยแต่เรามีเรื่องราวเหล่านี้บ้างแทรกอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆตามภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานหรือภาคกลางก็ตามเหล่านี้ก็จะมีชาติพันธุ์เล็กๆอยู่ในพื้นที่อยู่ในจังหวัดเท่านั้น แต่หลังจากที่เราได้มีแนวคิดในการจัดตั้งตรงนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องหนักเรื่องที่สำคัญที่กรมศิลปากรเองโดยนักวิชาการ จะต้องระดมแล้วก็ค้นคว้าเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะในเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ย มันมีมากมายใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ใช่มาศึกษาแล้วเพื่อมาเก็บเราไปศึกษาแล้วเพื่อจะต้องมาเผยแพร่ด้วย จากการได้ศึกษาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราบทสรุปที่ทุกคนก็คงทราบแล้วว่าประเทศไทยคนไทยเนี่ยประเทศไทยมันเป็นแหล่งหลอมรวมวัฒนธรรมจริงๆที่หลากหลายทุกแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์ของเขาเองซึ่งอัตลักษณ์หลายๆอย่างเนี่ยบางกลุ่ม ด้วยความที่มาอยู่ร่วมกันนานๆเขาก็จะมีการ ผ่องถ่ายรับสืบทอดกันแล้วบางอย่างก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ดูแล้วเนี่ยตระกูลที่เขาแบ่งตามภาษาแล้วเนี่ยนอกจากภาษาแล้วเนี่ยพี่ว่าในเรื่องของความเชื่อศาสนาขนบประเพณีเนี่ยแล้วก็แหล่งที่ตั้งไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่ราบคนพื้นที่สูงคนอยู่กับน้ำคนอยู่กับทะเลสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็ทุกอย่างบางอย่างอาจจะหลอมรวมแล้วก็ไปถือเป็นวัฒนธรรมร่วมกันเป็น unity เดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยไม่ใช่เป็นในเชิงวัฒนธรรมไม่ได้ unity มันคือ diversity นะคะตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยซึ่งไม่ใช่เฉพาะดินแดนไทยมันรวมไปถึงอาเซียนด้วยฉะนั้นเนี่ยทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นบางอย่างเอ๊ะทำไมเราไปเที่ยวที่ลาวที่พม่าเหมือนกันเพราะว่าเราสืบเชื้อสายเป็นกลุ่มชนเนี่ยในตระกูลภาษาเดียวกัน ทุกคนในเอเชียพี่คิดว่าไม่ใช่เฉพาะทางอาเซียน คือความบ่งบอกรากเหง้าบรรพบุรุษเนี่ยของเรามาอยู่ในตัวตนความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยเหมือนกันทุกกลุ่มภาษาฉะนั้นเนี่ยถึงต้องมีอะไรพวกนี้มันเหมือนกันถ้าเราศึกษาเชิงลึกนะคะเชิงกว้างๆคือทุกคนรู้อยู่แล้วประเทศนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างแตกต่างกันไปตามภูมิศาสตร์คนทะเลคนบกอะไรพวกนี้มันก็จะวิถีชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นตามนั้นแต่ในเรื่องของความเป็นเนื้อแท้จิตวิญญาณเอเชียเนี่ยพี่คิดว่า เอเชียอาคเนย์ มันเป็นอะไรนะแน่นแฟ้นมากโดยเฉพาะในกลุ่มเล็กๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเราก็เป็นกลุ่มเดียวกันได้ทั้งหมดนะคะ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ